สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Eco Car มือสองตักเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้นะคะตักอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก1ของเรานั่นเองนะคะนี่สต็อกรถแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะแคมเปญพิเศษเราได้เรทดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% เท่านั้น 48 งวดนะคะ หรือว่าอยากผ่อนยาว 84 งวด ดอกเบี้ยอยู่ที่ 4.79% นะคะพี่ๆ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานสักคันแนะนำที่นี่เลยนะคะ รับประกันคุณภาพนะคะ ตัวรถโครงสร้างตัวถังเดิมจากโรงงาน เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ไม่มีกลับสีกอมาอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันกันไปเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ตักพามา เปิดสต็อกนะคะรถเข้าใหม่ของเราเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถอีโคคาร์ไว้ใช้งานผ่อนสบายๆ ขอแนะนำคันนี้เลย Nissan almera นะคะ 1.2 ตัว e Sportech กับรถปี 2019 นะคะ ราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้จัดออกรถ0 บาทไม่ต้องใช้เงินเลยอยู่ที่ ผ่อนเดือนละ 4,600 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะ ใครกำลังมองหาอีโคคาร์ขับสบายบอดี้ใหญ่ๆ นั่งสบายๆนะคะ ผ่อนเบาๆ ต้องคันนี้เลยนะคะตักขอแนะนำเดี๋ยววันนี้ตักพาดูโครงสร้างภายนอกภายในนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะมาที่ส่วนของด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้านะคะ มีโลโก้นิสสันนะคะสีโครเมียมเด่นชัดนะคะ คิ้วนะคะเห็นไหมคะเป็นกรอบรูปยิ้มแบบนี้เลยสีโครเมียมเดิมๆจากโรงงานนะคะไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ เดี๋ยวทะเบียนเราย้ายเข้าเป็นทะเบียนกรุงเทพให้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ มาในส่วนของโคมไฟด้านหน้ากันบ้าง โคมไฟด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นโคมไฟ ไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ นี่โคมไฟฮาโลเจนนะคะ หลอดไฟฮาโลเจนนะคะโคมสวยโคมเดิมนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีรอยเหลืองนะคะโคมเดิมๆไม่ได้มีการขัดการแต่งนะคะคันนี้สวยสภาพเดิมเลยไมล์37,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะนี่เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงรถนะคะการันตีเลยเดิมๆนะคะไม่มีชนหนักถึงคานนมคานหน้าอย่างแน่นอนนะคะรับประกันโครงสร้างตัวถังเดิมนะคะ 45 องศาจากตัวรถนะคะ ให้ดูกันเลยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีเดียวสีเดิมกันหมดเลยคันนี้สวยกริบงานคุณภาพดีมากๆนะคะผ่อนสบายๆเดือนละ 4,600 นะคะกระจกเป็นพับปรับไฟฟ้าให้แล้วมีไฟเลี้ยวมาที่ข้างกระจกเบ้ามือจับเป็นคนละสีกับตัวรถเป็นสีโครเมียมนะคะไล่เรียงกันมาเลยมาในส่วนของตัวล้อแม็กกันบ้างนะจ๊ะ ล้อแม็กเดิมของนิสสันเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ 15 นิ้วนะคะ เป็นดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อนะคะ ให้ดูโครงสร้างด้านในกัน ตัวหัวโช้คต่างๆเห็นไหมคะนี่ เดิมๆจากโรงงานกันเลยนะคะนี่ไม่มีร่องรอยของน้ำมันเครื่องน้ำมันไหลเยิ้มนะคะโช้คเดิมๆนะคะ ให้ดูกันเลยนะตัวโครงสร้างของเรานะคะรับประกันการันตีนะคะเดี๋ยวเราวนไปที่ด้านหลังกันเลยนะคะ เดินยาวกันมาเลยตัวนี้ใส่ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันนะจ๊ะ คันนี้ ลูกค้าเดิมติดเซ็นเซอร์มาทั้งหมด3จุดนะแล้วก็กล้องตรงนี้นะคะ เป็นกล้องที่เชื่อมกับ น่าจะเป็นกล้องหน้ารถนะคะตัวนี้เป็นกล้องที่ลูกค้าติดเดิมมานะ มีกล้องหน้ารถมาให้นะคะนี่ติดสปอยเลอร์มาให้แล้วนะคะเดี๋ยวเราไล่ดูที่ท้ายรถกัน ขออภัยนะคะเดี๋ยวไปเปิดที่ด้านหน้า เดี๋ยวเรามาไล่ดูที่หลังรถกันเลยนะให้ดูตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเห็นไหมคะนี่ ไม่มีร่องรอยนะคะของการทำทรงทำสีใหม่นะคะตะเข็บเดิมๆนะนี่การันตีได้เลยนะคะว่ารถสวยคัดเกรดคุณภาพดีนะคะนี่ให้ดูเลยนะด้านในนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกันนะคะให้สังเกตง่ายๆนะคะรถนะคะ1ชิ้นเนี่ยเขาจะชุบสีขึ้นมานะคะคล้ายๆถังสีเนาะหยิบ1ชิ้นแล้วก็ไปชุบนะคะสีมันจะเสมอจะเท่ากันทั้งหมดนะคะนี่ดูตะคงตะเข็บ มาร์กเดิมจากโรงงานนะคะนี่ครบๆเลยนะ ถ่ายให้ดูกันจะชัดเลยนะคะตะเข็บเดิมจากโรงงานไม่ต้องกังวลว่าจะมีชนจากด้านหน้าด้านหลังนะคะให้ดูนี่ เห็นไหมคะ ให้ดูตัวเหลี่ยมสันโคมของตัวไฟนะคะกับตัวชุดสีนะคะเนียนแนบสนิทกันแบบนี้ หารถเบาๆคันนี้ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะคะเดือนละ 4,600 บาทเท่านั้นนะคะโครงสร้างด้านในดูคานนะคะนี่ คานด้านหลังแน่นๆเดิมๆแบบนี้นะคะคานตัวนี้แปลงไม่ได้นะคะถ้ามีชนมายังไงก็ดูออกนะคะพี่ๆนะ ไล่เรียงกันมาเลยในส่วนของท้ายรถนะคะนี่ ให้ดูแอ่งกระทะด้านในนะคะอุปกรณ์อยู่ครบนะนี่ซีลทางมะพร้าวนี่ค่ะ สีเปลือกไข่แบบนี้เลยนะคะนี่สีครีมนะนี่เห็นไหมคะแอ่งกระทะไม่มีบุบนะคะไม่มีโปะสีไม่มีน้ำคงน้ำขังนะคะเดิมๆจากโรงงานล้องยางอะไรอยู่ครบอุปกรณ์อยู่ครบนะคะกระจกรอบคันตักเช็คให้แล้วเดิมๆนะคะไม่มีเปลี่ยนไม่มีขยับนะนี่ให้ดูทั้งสองข้างเลยนะคะตะเข็บต่างๆนะไล่เรียงกันไปเลยด้านหลังนะคะเดี๋ยวพาไปดูตะเข็บประตูแล้วก็ตัวด้านในด้านหน้าห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวไล่เรียงกันมาเลย คันนี้สวยนะคะซื้อได้เลยเดือนละ 4,600 บาทผ่อนสบายๆเน้นประหยัดน้ำมันนะคะตัวนี้23 กิโลลิตรนะคะพี่ๆหัวน็อตต่างๆไม่มีแกะมีไขไม่มีขยับนะคะเดิมๆจากโรงงานนะคะแผงประตูตรงนี้นะคะเป็นพลาสติกนะพลาสติกสีดำนะคะนี่ให้ดู ขอบประตูต่างๆนะคะนี่ มันจะเห็นไหมคะเป็นเล็บที่ตักจิกเอาไว้นะคะมันจะมีความยืดหยุ่นนะคะถ้าเป็นซีลเดิมให้ดูนะคะตะเข็บ mark ต่างๆนี่ค่ะ เม็ดอาร์คต่างๆเดิมจากโรงงานมันจะดูรู้นะคะถ้าโปะสีมาเนี่ยมันจะดูตื้นขึ้นอันนี้ยังดูลึกเห็นไหมคะ ลึกเหมือนเดิมตะคงตะเข็บเดิมนะคะ ตัวนี้อีกนะคะตัวเนี้ยแทบจะไม่ได้แกะเลยเนี่ยดูความแน่นของมันเนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากระดูกงูหรือว่าที่เราดูรอยเม็ดอาร์คขอบประตูนะคะแต่การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะคะภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานเป็นเบาะผ้า ตะเข็บสีแดงนะคะคล้ายๆเบาะ ออกแนวกำมะหยี่นิดๆนะคะภายในกว้างขวางมากนะคะนี่นั่งสบายๆเลยเป็นเก๋งอีกรุ่นหนึ่งขออภัยประเด็นมันย้อนแสงเป็นเก๋งอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่น่าใช้ภายในกว้างขวางนะคะไล่มาเลยนี่ถึงขอบประตูนะคะคนขับ ตักเช็คให้หมดแล้วนะคะอันนี้มาถ่ายให้พี่ๆดูเพื่อความละเอียดอีกหนึ่งครั้งนะคะ คันนี้สภาพสวยเดิมเห็นไหมคะนี่ เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ อยู่ครบเลยนะ การันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะนี่ หัวน็อตเห็นไหมคะ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะคะเดิมๆเลย สำหรับคันนี้ภายในคุมโทนสีดำนะคะสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานอยู่ครบ สำหรับคันนี้นะคะนี่ ภายในเป็นเบาะผ้าดูเบาะผ้าของเขาแทบจะไม่ได้นั่งเลยกับไมล์37,000 กิโลเมตรนะคะคุณพี่นะ ไล่เข้ามาที่ด้านในกันเลยนะคะ นี่ค่ะสตาร์ทให้ดูกันเลย นี่ค่ะไมล์37,000 กิโลเมตรนะคะอ่ะค่ะกิโลเมตรนะคะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะนี่ ตรงกลางนะคะคอนโซลไล่กันมาเลยเป็นช่องระบายอากาศแอร์เป็นวิทยุนะคะแอร์ปรับ manual นะคะแล้วก็ตัวเกียร์ เป็นออโต้แล้วมีเกียร์ขึ้นเขาด้วยเกียร์ O เกียร์ L ไม่ต้องกลัวนะคะขับไกลๆตัวนี้ก็ยังไหวอยู่นะคะเน้นประหยัดน้ำมันนะคะโครงสร้างดีๆแนะนำคันนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้อุปกรณ์เห็นไหมคะนี่ book service อยู่ครบนะคะคู่มืออยู่ครบเลยนะคะนี่ คุ้มๆกันไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ย23 กิโลลิตรนะคะเป็นน้ำมันเบนซินใครเน้นประหยัดน้ำมันตักแนะนำสำหรับผู้หญิงที่อยากมีรถคันแรกผ่อนสบายๆคันนี้เดือนละ 4,600 นะคะพี่ๆได้ดิสเบรกทั้งหมด4ล้อนะคะเรื่องความปลอดภัย เรื่องการขับขี่ประหยัดน้ำมันขับง่ายจอดง่ายตรงเนี้ยเป็นสไตล์เก๋งซีดานด้วยนะคะขับสบายๆเลยนะคะด้านหลังนั่งสบายๆเลยนั่งกัน4คน5คนเนี่ยไปกันสบายๆเลยนะคะประหยัดน้ำมันแล้วก็หาที่จอดง่ายแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะตรงนี้นะ กระจกพับปรับไฟฟ้านะคะนี่ ตัวปรับกระจกมีครบตัวออโต้ประหยัดน้ำมันมีมาให้ครบเลยคุ้มค่าเรื่องการประหยัดน้ำมันอย่างแน่นอนเดี๋ยวพาไปดูตัวห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ มาในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ1,200ขนาด 3 สูบ 79 แรงม้านะคะพี่ๆ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลลิตรนะคะ เติมน้ำมันอะไรได้บ้างนะคะ แก๊สโซฮอล์9195 E20 ได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่ให้ดูหัวน็อตต่างๆ ด้านในนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีแกะมีไขไม่มีขยับนะคะ นี่เดิมๆจากโรงงานเห็นไหมคะ สปอนเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ นี่ซีลเดิมจากโรงงาน ด้านหน้านี่คือสวยกริบมากนะคะ ไม่ต้องตกใจเหมือนสีมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอกันสักเท่าไหร่ แต่ตัวนี้นิสสันโครงสร้างเขาทำมาแบบนี้นะคะให้สังเกตสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะคะ1จุด2จุดนะคะนี่2จุด3จุดเห็นไหมคะ อยู่ครบๆกันเลยนะคะ หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะมีไขไม่มีขยับนะคะ รับประกันการันตีได้เลยนะคะ ว่าคันนี้สวยกริบนะนี่หัวโช้คต่างๆเห็นไหมคะ สีเดียวกันแผ่น สครับเพจเห็นไหมคะ อยู่ครบเลยนี่ กิ๊บล็อกหัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยการแกะการไขนะคะ และที่สำคัญเมื่อกี้สตาร์ทเครื่องให้ดูกันเลยนะนี่ค่ะ ตัวเครื่องเห็นไหมคะ นี่ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ ไม่มีท่อองค์ท่อแอร์แตกนะคะ ท่อหม้อน้ำแตกไม่มีนะคะ เราก่อนที่เราจะซื้อเข้าเนี่ย เราจะมีตรวจสภาพเนี่ยประมาณ 170 กว่าจุดมาให้แล้วเบื้องต้นนะคะ พอมาถึงเสร็จปุ๊บล้างชงเสร็จปุ๊บจะมีระบบ QC ของเรานะคะ หรือว่าพี่ๆที่รับหน้าที่ QC อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ หัวน็อตต่างๆเห็นไหมคะ ไม่เคยมีแกะมีไขเลยยังไงนะคะ ถ้ามีชนมาแกะมีแกะมีไขยังไงก็ดูรู้นะคะ หมุดกิ๊บล็อกเดิมๆนะคะ จากโรงงานคานงคานหน้าเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้การันตีสวยซื้อได้เลยนะคะสำหรับ Nissan almera 1.2 ตัว e Sportech รถปี 2019 นะคะ กับราคา 269,000 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนตกเดือนละ 4,600 บาท จัดได้0 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ใครชอบคันนี้นะคะ ติดต่อตักมาได้เลยที่เบอร์ 0659169359 นะคะพี่ๆ เบอร์นี้แอดไลน์ได้โทรได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์ เรื่องรายละเอียดตัวรถนะคะ อยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติม แจ้งตักมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวตักยินดีให้คำปรึกษานะคะจ้ะหากใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมรถเข้าใหม่ที่ตักนำมารีวิว ให้พี่ๆได้รับชมกันนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปที่ Nissan almera คันนี้ สวัสดีค่ะ